It's cold and I'm nowhere to sleep.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะในรายการ Beyond the Secret กับดิฉันสิริพรรุ่งสว่างค่ะสำหรับรายการของเรานะคะถือว่าเป็นรายการที่ให้ความรู้เหนือความลับค่ะทั้งจิตวิญญาณของโลกและจักรวาลนะคะอันเป็นความรู้ใหม่ค่ะทุกท่านที่ได้ฟังนะคะจะได้รับรู้ถึงการท้าทายถึงภูมิปัญญานะคะที่ทุกท่านจะต้องติดตามและพิสูจน์เพื่อเข้าใจสู่ความจริงที่แท้ค่ะสามารถนำกลไกนี้มาใช้ในการลิขิตชะตาชีวิตของตนเองค่ะได้ค่ะทุกท่านที่ชมรายการนะคะจะได้รับประโยชน์ทางความรู้และวิธีปฏิบัติค่ะสามารถนำไปสร้างความสำเร็จในอาชีพการงานและสิ่งที่ตนปรารถนาค่ะความสุขสันติการหล่อหลอมพลังชีวิตจิตวิญญาณนะคะเข้ากับพลังแห่งธรรมชาติค่ะเพื่อเป็นการสร้างนิเวศวิทยานะคะแห่งจิตวิญญาณค่ะเข้ากับความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยพลังแห่งรักนะคะนั้นทำอย่างไรทุกท่านต้องติดตามชมค่ะค่ะและเช่นเคยค่ะวิทยากรประจำรายการของเราค่ะท่านอาจารย์ศาสดาริยไมตรีท่านเป็นผู้ที่เป็นจิตวิญญาณแห่งจักรวาลค่ะค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของรายการนะคะขอประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับวันอาทิตย์ที่จะถึงนะคะวันที่ 13 มีนาคมค่ะที่โรงแรมมารวยการ์เด้นค่ะเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ การถวายตนเป็นบุตรธิดาแห่งฟ้าค่ะทุกท่านจะได้รับความรู้ทั้งด้านกลไกของชีวิตและจิตวิญญาณนะคะของโลกและจักรวาลอย่างลึกซึ้งค่ะพร้อมทั้งจะได้พิสูจน์ถึงพลังอำนาจที่เกิดขึ้นกับตัวของท่านค่ะเช่นการโปรดให้ชะตาชีวิตพ้นกรรมค่ะการเปิดพลังชะตาให้ฟ้าลิขิตการสถาปนาความศักดิ์สิทธิ์ของชื่อสกุลให้เป็นชื่อสกุลแห่งฟ้าค่ะการเปิดพลังแห่งความมั่งคั่งบนใบหน้าการเปลี่ยนวิญญาณจากธาตุเหล็กเป็นธาตุทองการปรมาภิเษกจิตวิญญาณนะคะสู่การเป็นบุตรธิดาแห่งฟ้าค่ะค่ะผู้ที่สนใจนะคะสามารถลงทะเบียนด่วนเลยนะคะได้ที่ 0839216945 และ 0838218881 ค่ะ 0 และ 0809599688 ค่ะค่าลงทะเบียนคนละ 5,000 บาทนะคะสำหรับเปลี่ยนชีวิตท่านเลยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการขอนำเสนอความศักดิ์สิทธิ์ของการถวายตนเป็นบุตรธิดาแห่งฟ้าค่ะเป็นอย่างไรเราไปถามท่านอาจารย์กันดีกว่าค่ะ ค่ะอาจารย์
ครับครับ การถวายตนเป็นบุตรธิดาแห่งฟ้าเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ คือเราตั้งแต่ยุคโบราณกาลมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะให้นับถือกันในลักษณะของคำสอน แล้วคำสอนเนี่ยก็จะมีศาสดา
ค่ะ
เป็นผู้ค้นพบแนวต่างๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
พัฒนาแล้วก็สร้างคำสอนแล้วพัฒนาคำสอนขึ้นมาเรื่อยๆ ครับอย่าง ตั้งแต่สมัย กรีกโบราณนะครับก็นับถือเทพเจ้าอย่างซุสอย่างเงี้ยครับอย่างโพไซดอนอย่างเทพเจ้าของมหาสมุทร
ค่ะ
แล้วเทพเจ้าต่างๆนะครับแล้วก็มาสู่อินเดียก็มาเป็นเทพเจ้าอย่างองค์ศิวเทพพระวิญญาณนะครับแล้วก็วิษณุนะครับหรือพระนารายณ์ก็คือพระจิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พระพรหมคือพระกายนะครับทั้งสามรวมกันเราเรียกว่าตรีเอกานุภาพสมัยพราหมณ์ก็ให้ความเคารพนับถือสิ่งเหล่านี้เหมือนตัวแทนและสร้างเป็นบุคลาธิฐานแห่งรูปธรรมขึ้นมาแล้วก็กราบไหว้บูชาแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านคือพระนามธรรมคือวิญญาณของท่านที่อยู่ในจักรวาลนี้นะครับเมื่อมนุษย์คิดสิ่งใดก็ตามมนุษย์เองก็จะ ความคิดของมนุษย์จะถูกบันทึกบนแผ่นฟ้าแล้วก็สร้างเป็นเรื่องราวที่ติดต่อเข้าไปพอคิดถึงองค์ศิวะก็จะมีเรื่องราวต่างๆก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปโดยที่มนุษย์เนี่ยพูดและสรรเสริญถึง
ค่ะ
เดชานุภาพของพระองค์นะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอจากยุคพราหมณ์มาเนี่ยก็มาสู่ยุคของพระพุทธศาสนา
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็เห็นว่าทั้งหลักของพราหมณ์เนี่ย มีวรรณะไงนะฮะตั้งแต่พราหมณ์นะกษัตริย์แพทย์อะไรก็ว่ามาเนี่ยนะครับถึงจันทานสุจันทานเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นว่ามนุษย์เราไม่น่าจะมีระดับชั้นทางวิญญาณต่ำต้อยขนาดนั้นนะ
สูตรจันทาน ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าใครทำบุญก็จะได้เลื่อนระดับชั้นไปเรื่อยๆพระพุทธองค์ก็เห็นว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม ค่ะ
ท่านก็เลยถือว่ามนุษย์เรามีวิญญาณเสมอภาคกัน
อืม
นะครับ เมื่อเสมอภาคก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาไปสู่การหลุดพ้นได้การหลุดพ้นก็คือหลุดพ้นไปจากสิ่งสมมุติทั้งหลาย
ค่ะ
ที่สร้างขึ้นมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบุญบาปนรกสวรรค์นะฮะที่สื่อความหมายสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ซึ่งมาจากสมัยของศาสนาของพราหมณ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็พัฒนามาเรื่อย จนในที่สุดก็ถือว่า ความหลุดพ้นนั่นก็เรียกว่าที่ว่านิพพานแปลว่าพ้นหรือการดับกิเลสจากกองทุกข์
อืม
กิเลสจากดับกิเลสจากกองทุกข์คือกิเลสคือเครื่องที่ทำให้เราเศร้าหมอง
ค่ะ
เช่นทำไมเราต้องเกิดอะไรเป็นอย่างนี้ทำไมเราต้องเป็นอย่างนั้นทำไมอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะคือเงื่อนไขมากมายเหลือเกิน
ค่ะ
เมื่อเงื่อนไขมากเหลือเกินเนี่ยนะครับก็ทำให้คนทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกต่ำต้อยทางจิตวิญญาณว่าฉันเกิดมาในลักษณะของจันทานมั่งเกิดมาของในลักษณะของวรรณะที่ต่ำต้อยนะครับเป็นท้าวพระพรหมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพอพระพุทธองค์เห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยมีควรจะมีจิตวิญญาณที่เสมอภาคได้จึงให้สามารถให้เข้ามาแล้วก็พัฒนาจิตวิญญาณสู่การหลุดพ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
สู่การหลุดพ้นก็จะมีขั้นตอนต่างๆก็แล้วแต่ พระพุทธองค์เห็นว่า ความรู้ทั้งหลายเนี่ยเป็นเหตุแห่งทุกข์นั่นคือผลของการตรัสรู้เมื่อรู้ว่าผลทั้งหลายเป็นเหตุแห่งทุกข์ถ้าเราเนี่ยไม่ยึดมั่นต่อผลมันหรือต่อความหมายแห่งถ้อยคำ เราเองก็จะเป็นอิสระแล้วก็ทำให้ผลความหมายแห่งถ้อยคำนั้นไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตของตนเห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็หลุดเพราะฉะนั้นการที่จะ การปฏิบัติอย่างโยคะหรือปฏิบัติอย่างการทำสมาธิอย่างหนักหน่วงเนี่ยซึ่งพุทธองค์ก็ได้กระทำมาแล้ว
ค่ะ
แล้วท่านก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรจึงเลิกแล้วก็หันมาไม่ทรมานกายนะครับเอามานั่ง
อืม
วิปัสสนาญาณ
ค่ะ
จนกระทั่งรู้เลยว่าอ๋อเรื่องราวทั้งหลายมันเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดนี่ก็เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกเมื่อจิตสำนึกเราดับเราไม่คิดมันจิตใต้สำนึกก็จะบอกมา
อืม
ก็เลยได้สิ่งที่เรียกว่าบุพเพสารวนุสติญาณมั่งหูทิพย์มั่งตาทิพย์มั่งเจโตปริยญาณมั่ง
ค่ะ
มโนมยิทธิเราอิทธิวิธีนะครับแล้วก็จุตูปปาตญาณรู้จักการเกิดดับของสัตว์แล้วก็ไปถึงที่สุดแล้วก็ทิ้งมันหมดเป็นอาสวะขยายญาณนะครับ
อืมค่ะ
นั่นคือวิชา8เสร็จแล้วพอเป็นอย่างนี้เสร็จพุทธเจ้าก็ไปหาเบญจวัคคีย์เนี่ยแหละครับที่ทอดทิ้งท่านเห็นว่าท่านเนี่ยหย่อนแล้วไม่ตึงแล้วไม่ทรมานกาย
อืม ค่ะ
พอเสร็จแล้วไปก็ไปพูดให้ฟังอ่ะไปเล่าให้ฟังอ่ะ
อืม
ที่เราเรียกว่าปฐมเทศนาก็แล้วแต่นะครับก็คือการเล่าให้ฟังว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
โกณฑัญญะก็เข้าใจจึงได้ว่าอัญญาโกณฑัญญะท่านรู้แล้วหนอนะเพราะฉะนั้นจึง
อืม
สำเร็จเป็นพระอรหันต์
ค่ะ
พระอรหันต์คือเป็นผู้ที่พ้นจากรูปจากนามคือไปพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆที่อันเป็นสิ่งสมมุติทั้งสิ้นจึงไม่มีนรกสวรรค์สำหรับพระอรหันต์
ค่ะ
นะฮะไม่มีการ บุญบาปสำหรับพระอรหันต์
อืม
ที่เราเรียกว่าสังฆะหรือบรรพชิตผู้อยู่เหนือกรรมหรือเรียกว่าเป็นพรหมจรรย์พรหมจรรย์คือการไม่แบ่งแยกดีชั่วอยู่เหนือของคู่หรือเรียกว่าทวิลักษณ์
ค่ะ
นั่นก็คือการบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ
อืม
แต่พระอรหันต์อย่างนี้ถ้าไม่ใช่ว่าหมายความว่าต้องอปฏิบัติสมาธิ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาพิสูจน์อันที่สองอย่างที่เคยบอกว่าองคุลิมาลเนี่ยนะฮะไล่ฆ่า คนก็เพื่อหวังที่จะมีฤทธิ์เดชานุภาพ แต่ในที่สุดพอเจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็อาศัยการพูดนี่แหละครับ
อืม
การบอกให้องคุลิมาลเข้าใจ
ค่ะ
เมื่อองคุลิมาลเข้าใจจึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็เลยละทิ้งสิ่งต่างๆ
ค่ะ
อันที่อันนั้นไม่เกิดประโยชน์กับตนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเข้าใจแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยหลุดพ้นได้ถ้าเราไม่ยึดมั่นต่อถือมั่นต่อสิ่งใดนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นคือไม่ให้มีสิ่งใดมีอิทธิพลอยู่เหนือจิตใจของตนได้
อืม
นะครับนั่นคืออย่างนั้น
ค่ะ
ถ้ามาพูดมาเปรียบมาเทียบกันในยุคปัจจุบันก็คือว่า ถ้าเผื่อคนเราเนี่ยมีความรักมาก่อนตอนหนุ่มตอนสาวเนี่ยแล้วเลิกลากันไปวันหนึ่งเขาหวนกลับมาขอคืนดีกับเราแล้วเราไม่เอาเนี่ย
อืม
แสดงว่าเราเนี่ยนิพพานไปจากเขาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันเหมือนอย่างรถเก่าๆเนี่ยเราขายไปแล้วสมมติขายไปคันละแสนต่อมามีคนมาขายกลับเรา10,000เรายังไม่เอาเนี่ย
อืม อืม
ก็เพราะว่าทำไมรู้ไหมครับเรารู้สันดานของรถคันนี้ว่าเราต้องซ่อมทุกวัน
อืม
เราก็ไม่อยากเอามาซ่อมอีกถูกไหมครับอย่างนี้เราก็วัตถุนี้เป็นสิ่งที่เป็นหมายความไม่มีอิทธิพลต่อเราเราไม่มีความอยากได้กับสิ่งนั้นอีกแล้ว
ค่ะ อืม
นั่นคือเรียกว่านิพพานหรือการหลุดพ้นจากสิ่งนั้นๆนี่คือตัวอย่างนะครับแต่ถ้าคุณสามารถหลุดพ้นจากทุกสิ่งได้เข้าใจทุกสิ่งในโลกใบนี้ว่าโลกทั้งหลายเนี่ยล้วนเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงก็คือหมายความรูปทั้งหลายเนี่ยมันไม่คงที่มันต้องแปรเปลี่ยนไป
อืม
ความทุกข์ของมันเกิดจากการรับรู้และรู้สึกได้ถึงสิ่งที่การที่รับรู้มาก่อให้เกิดความทุกข์ในใจเราเราจึงเรียกว่า memory หรือความเรียกว่าทุกข์ขังที่มันขังอยู่ในวัตถุธาตุนั้นๆนะครับ
ค่ะ
อันสุดท้ายก็คือว่าถ้าสสารเนี่ยหรือรูปทั้งหลายเนี่ยสลายไปดับสิ้นลงไป
ค่ะ
นะฮะ กายกับจิตหรือกายกับทุกข์เนี่ยมันก็จะสลายไปกลับคืนสู่อนัตตาที่เรียกว่าพลังงาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกฎทางวิทยาศาสตร์ก็คือสสารก็กลับกลายเป็นพลังงานพลังงานก็ก่อให้เกิดเป็นสสารขึ้นมามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนผันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาสู่ยุคของสมัยจิวพระยะโฮวา
ค่ะ
ก็คิดว่าในโลกนี้ในจักรวาลนี้น่าจะมีการสร้างนี่เพราะเห็นดวงดาวที่สร้างอยู่อะไรอยู่เงี้ยนะครับน่าจะมีพระผู้สร้าง
อืม ค่ะ
พระผู้สร้างนั้นขอเรียกว่าพระเป็นเจ้านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเป็นเจ้านั้นก็โอเคต้องคิดว่าต้องมีแต่เป็นพระนามธรรมแน่ที่มีความสามารถและอัจฉริยะสิ่งเหล่านี้ในการสร้างสรรค์และก็ประดิษฐ์ทุกอย่างให้เกิดขึ้นในจักรวาลนี้นะครับเราจึงเรียกว่าการสร้างสรรค์และเนรมิตกรรมจากพระผู้เป็นเจ้าหรือองค์อัจฉริยภาพหรือเรียกว่า
ค่ะ อืม
God กับ God ก็คือ Genius of Divine ก็คือ Divine เนี่ยแปลว่าจิตวิญญาณของสวรรค์นะถ้า Heaven แปลว่าสวรรค์
อืม ค่ะ
เพราะอัจฉริยะแห่งสวงสวรรค์ก็คือไฟฟ้านะครับที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆเพราะไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าคือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่เมื่อไหร่ข้างหลังของอิเล็กตรอนจะเป็นแม่เหล็กที่เก็บความทรงจำเพื่อให้เกิดวงโคจรและกลับคืนขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะครับ เราก็จะเห็นดาวอย่างต่างจะมีวงโคจรที่แม่นยำ แม้ดาวหางฮาเล่ที่บอก80 ปีก็ต้องกลับมา
อืม
โอเคทีนี้พระคริสต์เนี่ยเห็นอย่างนี้พระคริสต์ก็ขึ้นไปก็จะสังเกตจะมีเรื่องเล่าว่าไปขึ้นไปภูเขาสูงแล้วก็พบเหมือนโมเสสนะครับเมื่อไปอยู่ที่สูงก็สัมผัสฟ้าเมื่อสัมผัสฟ้าเนี่ยไม่มีสิ่งเบื้องล่างรบกวนก็สามารถที่จะคิดอะไรใหม่ๆได้เพราะฉะนั้นหัวใจจะเชื่อมโยงกับ ท้องฟ้าเมื่อเชื่อมโยงก็จะมีความการรับรู้ในสิ่งใหม่ๆแปลกๆหรือหนทางของการอยู่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
จึงมี The Ten Commandments หรือบัญญัติ10ประการที่ โมเสสรู้นะครับซึ่งพอต่อมาพระคริสต์เองก็เป็นอย่างนี้ก็หายไป 3-4 เดือนนะฮะหลังจากไปนั่งคิดรำพึงหรือวิปัสสนาญาณหรือเรียกว่าการทำ meditation นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระคริสต์ก็ได้แนวคิดนะครับว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ในทุกสิ่งแต่ทุกสิ่งไม่ใช่กายพระองค์พระองค์ทรงควบคุมสรรพสิ่งจากภายในพระองค์คือวิญญาณของเราหรือของท่าน เพราะฉะนั้นพระคริสต์เองก็คือประกาศตนเป็นบุตรพระเจ้า ประกาศตนเป็นบุตรพระเจ้าเมื่อเป็นบุตรพระเจ้าเสร็จก็เชื่อเผยแพร่สิ่งต่างๆกับตนที่ได้รู้มา
ค่ะ
พระคริสต์ก็เลยมีฤทธานุภาพในการให้การบำบัดหรือช่วยเหลือนะผู้ยากไร้หรือพวกที่เจ็บป่วย
อืม
การเจ็บป่วยด้วยการถอดถอนนี่ก็คือจากฟ้า
ค่ะ
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาค้นพบความจริงแล้วว่าไม่ว่าการกระทำของมนุษย์เนี่ยถูกบันทึกไปหมดทั้งความคิดและการกระทำถูกบันทึกอยู่ในสนามแม่เหล็กโลกนี่แหละคือท้องฟ้าแล้วก็ให้ลมหายใจเราเนี่ยกับการที่เราให้ลมหายใจเราจึงทำให้ฟ้าเนี่ยสามารถรับรู้คลื่นข้อมูลที่เราเรียกว่า process หรือ
ขบวน
processing unit ในสมองเราเนี่ยนะหรือพูดง่ายๆกล่อง PC นะครับ เพราะฉะนั้นจึงสามารถถูกบันทึกเข้าไปข้างบนได้อีก
อืม
เพราะว่าอากาศที่เข้าไปนี่เป็นแม่เหล็กหมด
ค่ะ
เราเองอยู่ได้ด้วยฟ้าด้วยลมหายใจจากฟ้า
ค่ะ
แต่เราดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยดินเรากินอาหารที่มาจากดินเช่นสัตว์เช่นพืชมาจากดินหมดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะถูกบันทึกหมดเมื่อเราบันทึกความดีงามของความคิดเราความคิดนั้นก็ตอบสนองกลับลงมาได้ความให้เราทำดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเมื่อเราคิดชั่วความชั่วก็จะสนองกลับลงมาเพราะข้อมูลดีไม่มีมีแต่ข้อมูลชั่วก็ลงมาในความชั่วของเราทำให้เราทำชั่วได้เนียบขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าเป็นตัวกำหนดหมดแต่พอมาถึงอีกยุคหนึ่งพอยุคในศาสนาของอิสลามก็ ขึ้นไปดูขึ้นไปสัมผัสก็รู้จึงลงมาพระมูฮัมหมัดก็กลายมาเป็นพระโคศกของศาสนานะครับก็มาบอกไปปล่อยให้บุคคลบอกให้คนอื่นรู้บางคนยอมรับบางคนไม่ยอมรับนะครับก็เลยถูกความกดดันจนในที่สุดต้องมีความการบังคับกัน
อืม อืม อืม
นะครับ เอาละพอมาหลักการตอนนี้แล้วเนี่ยตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าโลกใบนี้เป็นอย่างไร
อืม
โลกใบนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และถูกบันทึกสิ่งต่างๆไว้มหาศาลอะไรที่ประเทศไหนทำอะไรให้เกิดขึ้นจะต้องเกิดซ้ำ
ค่ะ อืม
มนุษย์ทำอะไรก็ต้องเกิดซ้ำหมด
ค่ะ
เพราะทุกอย่างซ้ำซากอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเกิดการเกิดกับคนหนึ่งก็มาเกิดคนหนึ่งเป็นพันธุกรรมจากการที่ทำขึ้นมาจากสายพันธุ์ก็เหมือนกับว่าสืบทอดหัวใจเนี่ยคือหญิงชายทั้งหลายหัวใจมาจากมารดาเกิดจากมารดาเพราะฉะนั้นหัวใจเราก็จะสืบทอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามสายพันธุ์ก็จะเอาข้อมูลที่ถูกบันทึกอยู่แผ่นฟ้าเนี่ยสืบทอดมา
อืม อืม
จึงเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะครับเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเมื่อบันทึกยังไงเราก็ต้องตอบสนองต่อสิ่งที่เราถูกบันทึกจึงเรียกว่าพรหมลิขิตนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะทำอย่างไรแก้ได้ไหมเรารู้ว่ากลไกมาจากไฟฟ้าต้องแก้ที่ไฟฟ้า
อืม ค่ะ
แก้ยังไงอาจารย์
แก้ยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้เราก็แก้กันแบบด้วยเอาตัวรหัสมาตัดตัวรหัสมาตัดเช่นเราพยายามชี้แจงเหตุผลในตรรกะวิทยาแห่งความขัดแย้งกับสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้
อืม
มันก็ตัดไม่ได้
ค่ะ
สมัยก่อนไม่มีรัฐธรรมนูญ
อืม
ใช่ไหมฮะโบราณก็เลยมีธรรมรัฐธรรมนูญก็มีธรรมนูญแห่งจิตวิญญาณว่าคุณทำอะไรอย่างนี้แล้วคุณจะได้
อืม